โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็สู่รายการ G4U นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม FIFA 23 Manager Mode กับซีรีส์ Galácticos กันใน part ที่ 4 นะครับผม ก็ไปดูอย่างอื่นเรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกันใน part ที่แล้วกันก่อนดีกว่านะครับผม จาก part ที่แล้วครับผมเราซื้อทางด้านของมาตินโอเดกาดแล้วก็ทางด้านของจูชเบลลิงแฮมนะครับผมเข้ามาสู่ทีมเรอัลมาดริดนะครับผมยูมาเนี่ยเซ็นทางด้านของโอเดกาดมาในราคา 95 ล้านยูโรนะครับผมเซ็นมาจากทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผม wonderkid ที่เคยเกิดกับทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับผมวันนี้จะได้กลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งครับผมส่วนอีกคนนึงเนี่ยจูชเบลลิงแฮมนี่ต้องบอกเลยว่าได้มาจากกำลังใจจากแฟนๆเลยนะครับผมขอกันมาเยอะมากครับผมก็เลยทำการเซ็นจูชเบลลิงแฮมนะครับผมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับเรอัลมาดริดเหมือนกันนะครับผมจากที่เคยเล่นกับลูกชายนะครับผมตอนนี้จะได้มาเล่นให้กับคุณพ่อแล้วนะครับผมสำหรับจูชเบลลิงแฮมนะส่วนคนที่เราขายออกไปนะครับผมนั่นก็คือทางด้านของสุดยอดมิดฟิลด์เหมือนกันครับผมลูก้าโมดริชในวัย 36 ปีนะผมย้ายจากเรอัลมาดริดไปบาร์เซโลนาในราคา 32 ล้าน8แสนยูโรแล้วยูเพิ่งเห็นว่าเราเซ็นโอเดกากับจูชมาในราคาเท่ากันเลยนะครับผมว้าวซึ่งต้องบอกว่า 2 กลางคนนี้ครับผมมาเสริมแล้วทีมได้ค่อนข้างได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ มาในวันนี้นะครับผมเราจะยังไม่ซื้อใครครับผมเราจะมาจัดการเรื่องการขายนักเตะก่อนครับผมตอนนี้มี 2 นักเตะของเราที่ได้รับความสนใจนะครับผมและผมก็ต้องการจะปล่อยจากทีมด้วยคนแรกคือนาโชเฟอร์นันเดสครับผมเซนเตอร์แบ็กนะครับผมวัย 32 ปี รอบนี้ได้รับการสนใจจากทางด้านของลาซิโอนะผมยื่นมา 20 ล้านยูโรถือว่าก็เริ่มโอเคแล้วนะเพราะว่าเขายื่นมาในราคาที่แมวมองของเราก็มองไว้แล้วว่านาโชเนี่ยน่าจะขายได้สักประมาณ 22 ล้านนะครับผมส่วนอีกคนนึงอันเนี้ย big deal แน่นอนครับผมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับผมให้ความสนใจทางด้านของคาริมเบนเซม่านะครับผมศูนย์หน้าตัวเก๋าของเราเลยนะครับผมซึ่งอายุเนี่ยล่อไป 34 ปีแล้วผมต้องการได้ตัวตายตัวแทนมาอยู่แล้วนะครับผมซึ่งเราก็ได้ทั้งเนย์ม่าร์ทั้งฮาแลนด์มาแล้วไม่มีพื้นที่สำหรับเบนเซม่าแน่นอนครับผมถ้าอยากเป็นตัวจริงต้องย้ายทีมครับซึ่งก็ได้ทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผมยื่นมาในราคา 69 ล้าน4แสนยูโรเดี๋ยวผมขอไปจัดการของเบนเซม่าก่อนเลยแล้วกันครับผมมาเราจะพยายามขายออกให้ได้นะผมแมวมองแล้วว่าจริงๆสามารถได้ถึงประมาณ 77 ล้านเลยนะแล้วเป็นเชลซีซะด้วยที่มาซื้อนะผมทีมเงินถุงเงินถังแบบนี้บอกเลยว่าเซ็ตกู เอาละครับผมทางด้านของแลมพาร์ดเนี่ยยื่นซื้อเบนเซม่าในราคา 69 ล้าน4แสนนะครับผมซึ่งค่า Market Value ของเบนเซม่าอยู่ที่ 68 ล้านเอาล่ะไอ้หนูฉันเองก็รู้จักกับปู่ของนายมานะอย่าลืมสิว่าทุกวันนี้ที่ปู่นายมีอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะฉันให้โอกาสนะโอ้โหพูดมาขนาดนี้ได้เลยครับพี่แฟรงค์ <laughs> ทวงบุญคุณมึงเอาไปเลยกูขอเรียกที่ 75 ล้านแล้วกัน 75 ล้านดูน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมกับเบนเซม่ามากกว่านะครับ คุณคิดเหมือนกันไหมล่ะฮะคุณแฟรงค์ ใช่ไม่ฉันไม่คิดอย่างนั้นเลยหนู นี่นายกำลังต้อนฉันจนมุมเลยนะ เอาเป็นว่าฉันไหวที่ราคา 70 ล้านอะนะ นายไหวหรือเปล่าล่ะ ไม่ไหวครับผม กูจะต่อให้ได้เยอะที่สุดเลย ถ้างั้นขอเป็น 72 ล้านก็ได้อะ ได้ไหมครับผมแฟรงค์ ผมคิดว่า 72 ล้านน่าจะเป็นเลขที่สวยกว่านะ คุณพอจะไหวหรือเปล่าล่ะครับ น่าจะไม่ไหวแล้วนะ ฉันว่าราคาที่ดีที่สุดของเราคือ 70 ล้านเนี่ยแหละ ถ้างั้นขอเลขถ้วนครับแฟรงค์ ขอเลขถ้วน แหม ระดับเสียทรอสโบลี่ใช้เงินโง่นิดหน่อยทำไมถึงได้ไม่ยอมปล่อยกับดีลกูวะเนี่ยเพราะงั้นขอไปเลขถ้วนที่ 71 ล้านแล้วกันนะ ฝากไปบอกโบลี่ด้วยแล้วกัน โอ้ย ได้เลยสิ ฉันเองก็ไม่อยากให้ดีลมันล่มนะ ล่มไปล่มมาเนี่ยเผลอๆเขาจะปลดฉันทิ้งเอาละขอให้โชคดีแล้วกันเช่นเดียวกันนะแฟรงค์ ฝากทักทายภรรยาคุณด้วยนะ ส่วนทางด้านของนาโชนะฮะที่ต้องบอกว่าเป็น part ที่เรามีอะไรกับทางด้านของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีหรือเปล่าวะเนี่ย <gasps> มีแต่ผู้จัดการทีมอดีตผู้จัดการทีมเชลซีมา ติดต่อทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยอ่ะ ผมขอเรียกไปแบบตรงๆเลยตามที่แมวมองบอก 22 ล้านครับ เอาแค่นี้ ถ้าได้ตามที่แมวมองบอกผมปล่อยเลย 22 ล้าน เอาตามความเป็นจริงเลยครับผม ไหวหรือเปล่าครับผม โห ยังจะต่ออีกเหรอเนี่ย นั่นมากที่สุดที่พวกเราจะให้ได้แล้วล่ะ20 ล้านเถอะนะ เฮ้ย เอาเป็น 21 แล้วกัน อ่ะ ได้ไหมครับผม แล้วก็ดูดบุหรี่ให้มันน้อยๆลงด้วย 21 ล้านครับ พร้อมไหม โอ้ ฟังนะ เราไหวที่ 20 ล้านกูเห็นว่าเคยคุมเชลซีมาก่อนแล้วกันนะ เอาไป ได้ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยแล้วกันเนาะ ขอให้โชคดีกับการคุยกับนาโชแล้วกันนะครับผม เขาเป็นนักเตะที่ดี ขอโชคดีนะ และอย่าลืมล่ะ ดูดบุหรี่ให้มันน้อยๆลงหน่อย อ้าว ไปซะแล้วครับผม คาริมเบนเซม่านะครับผม ตกลงสัญญาส่วนตัวกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีได้แล้วนะครับผม และกูบอกเลยว่าดีใจมากเพราะว่าเงินจากเบนเซม่าเนี่ยมันเป็นก้อนใหญ่ไงครับผม เอาละขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่มอบให้กับมาดริดนะครับผม ขอให้โชคดีที่ลอนดอน วู้ฮู้ เอาไปอีกคนแล้วครับผม ดานี่เซบายอสนะครับผม นี่ก็ตกลงสัญญาส่วนตัวกับโมนาโคได้แล้วนะฮะ โอ้ part นี้นี่มัน part ปล่อยตัวจัดๆเลยครับผม เอาละเราจะปล่อยคนนี้แล้วเดี๋ยวเรามาทำธุรกิจของเรากันดีกว่าว่า part นี้จะเสริมใครกันเข้ามากันนะครับผม หลังจากปล่อยทางด้านของเบนเซม่าแล้วก็ดานี่เซบายอสออกไปจากทีมนะผม ตอนนี้เงินใน งบการตลาดในการซื้อขายของเราก็เลยเพิ่มมาเป็น 963 ล้านนะผม จากตอน part ที่แล้วเนี่ยเราซื้อ 2 กองกลางเข้าไปเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 800 กว่าล้านนะครับผม กลับมาเป็น 900 ก็จัดไปสิครับผมมาเขาเห็นหน้าปกกันแล้วนะผมกลัวจะโดนสับขาหลอกแบบ part ที่แล้วหรือเปล่าครับผมยังไงก็มาดูกันในคลิปนะผมว่าจะเป็นใคร และรอบนี้นะครับผมสำหรับ part นี้เราจะเสริมแบ็กกันนะครับผมคุณผู้ชมเพราะว่าผมเห็นหลายคนน่ะคอมเมนต์มาเยอะมากแล้วว่าพี่เปลี่ยนแบ็กเถอะพี่เปลี่ยนแบ็กเถอะจัดไปครับผมมาทั้งนั้นจริงแบ็กมันก็ไม่ได้ห่วยด้วยนะของเรอัลมาดริดเนี่ยแต่ว่าจัดมาครับผมคนแรกที่เราจะเสริมนะครับผมนั่นก็คือเด็กเก่าของเรอัลมาดริดนั่นเองครับผมนั่นคือ theo herhandez ครับผมตามคำเรียกร้องเลยเพราะว่าส่วนตัวยูเองอะยูก็อยากเสริมเตโออยู่แล้วด้วยนะครับผมหนึ่งคือสำหรับผมอะเตโอเป็นแบ็กซ้ายที่น่าจะกล้าพูดว่าดีทั้งรุกและรับนะครับผมอาจจะเป็นตัวต้นๆของในเกมเลยนะครับผมเก่งมากๆฮะครั้งที่เคยอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยตอนนั้นยังเด็กมากๆนะครับผมเลยไม่สามารถที่จะรักษาฟอร์มการเล่นหรือว่ารักษาตำแหน่งตัวจริงเอาไว้ได้แต่ว่าพอได้ไปเขาเรียกว่าอะไรสร้างตัวให้แข็งแกร่ง up level ที่เอซีมิลานเนี่ยต้องบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในแบ็กซ้ายเบอร์ต้นๆของโลกเลยครับผมใช้คำนี้โคตรเก่งครับผมและสำหรับในเกมเนี่ยผมให้เป็นแบ็กซ้ายอันดับหนึ่งเลยพอๆกับอัลฟองโซเดวี่แต่ว่าถ้าใครนิยมเรื่องเกมรับเนี่ยคนนี้เนี่ยของจริงอะเอาละเราจะมาพาเตโอกลับมาที่เรอัลมาดริดอีกครั้งหนึ่งพอมานั่งมองแบบนี้ผมต้องบอกเลยว่าจริง scouter ของเรอัลมาดริดเนี่ยแม่งสุดยอดเลยนะฮะนักเตะแต่ละคนที่เขาเซ็นมาเนี่ยและที่บอกว่าจะมีอนาคตอ่ะโอเคอาจจะแบบว่าไม่สามารถขึ้นมาอยู่ในสุดยอดทีมของเรอัลมาดริดได้แต่มันมาอยู่ทีมไหนแม่งเก่งหมดเลยครับผมเนี่ยผมตบมือให้จริงๆอะมาเรามายื่นซื้อทางด้านของ theo herhandez กันนะครับผมมูลค่าทางการตลาดเนี่ยอยู่ที่76ล้านแต่ผมบอกเลยว่ายื่นไป80ล้านแม่งปัดดิวทิ้งทันทีครับผมจะซื้อเตโอเราต้องยื่นไปประมาณ90ครับผม ต้องยื่นประมาณ90เชื่อผมยื่น80ปิโอรี่แม่งปัดโต๊ะตบโต๊ะทิ้งแน่นอนเราพร้อมจะซื้อ theo herhandez กลับมาในราคา90ล้านพอจะคุยได้ไหมครับเอ้ย ฉันต้องมาบอกว่ามันเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับเตโอมากเลยนะเธอนี่เป็นกุนซือชั้นเยี่ยมเลยนะเนี่ยโอ้โหเพิ่งมีคนจะมาชมผมแบบนี้นะครับเนี่ย เอาละครับผมตื่นเต้นนะตื่นเต้นจะได้ต้อนรับเด็กอีกคนนึงกลับมาสู่เรอัลมาดริดอีกครั้งนะดีใจที่ได้คุณทั้งสองได้นะเชิญลงก่อนสิมาอยากจะกินพาสต้าไหมล่ะร้านอาหารของเราก็ทำอร่อยอยู่นะได้ค่ะโอ้มาถึงนะครับผมบทบาททางด้านของเออร์นันเดสที่ทางด้านเอเจนต์เขาเสนอมาเนี่ยขอเป็นนักเตะ important เองนะแต่ว่า ยูจะขอให้เป็น crucial ไปเลยครับผมนะพอดีเออร์นันเดสเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของทีมเรามากๆเลยเราต้องการให้เขากลายเป็นส่วนหลักของทีมนะโอ้ได้เลยค่ะถ้าอย่างนั้นก็ยิ่งมีความสุขสำหรับลูกค้าฉันมากเลยละค่ะงั้นหลังจากพูดถึงบทบาทแล้วเรามาคุยถึงเรื่องระยะเวลาสัญญากันเลยดีกว่านะคะ5 ปีไปสิครับเพราะว่าอายุเพิ่งแค่24เอง5 ปีนี่ยังอยู่ในช่วง29อยู่เลยนะ29นี่ยังเป็นช่วงจุดพีคเลยนะโอ้นั่นก็เป็นสิ่งที่เขาถวิลหาเหมือนกันละค่ะ เอาละแล้วก็มาคุยกันถึงเรื่องค่าเหนื่อยนะครับผมซึ่งเอเจนต์ให้เราเป็นฝ่ายรุกเข้าหาด้วยนะครับผมโอเคเขารับอยู่กับเอซีมิลานเนี่ย 82,000 นะครับผมย้ายมากับเรอัลมาดริดผมว่าแม่งให้อยู่ 80,000 น่าจะไม่ยอมอะลองให้ไป 95,000 ลองดูไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายอมหรือเปล่าอาจจะไม่ยอมด้วยอาจจะเผลอๆอาจจะต้องการได้ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ ผมกูให้โบนัสกินเปล่าล้านหนึ่งไปเลยแล้วกันลองดูว่ายอมหรือเปล่า เราเตรียมค่าเหนื่อยให้เตโอที่ 95,000 ยูโรต่อสัปดาห์และโบนัสกินเปล่าล้านหนึ่งพอจะตกลงได้หรือเปล่าล่ะ ไม่ได้เลยค่ะนั่นมันเกินไปแล้วนะลูกค้าของฉันน่ะต้องการอยู่ที่ 110,000 ยูโรต่อสัปดาห์โบนัสกินเปล่าให้ไปได้ยังไงคะล้านเดียวเขาขอล้านหนึ่งค่ะแล้วก็ถ้าเขาลงสนามทั้งหมด25นัดเนี่ยเขาต้องรับ โบนัสอีก3ล้านโอ้โหแม่งขอเยอะแล้วนะอีเปรต <laughs> ค่าเหนื่อยผมไม่ยุ่งแล้วกัน110,000ก็ประมาณพวกโอเดกาพวกจูดเบลลิงแฮมเพราะ overall เขาประมาณนี้ด้วยนะครับผมก็ไม่แตะแล้วกันนะ โบนัสกินเปล่าขอนิดนึงแล้วกันโบนัสกินเปล่าเอาไปแค่ล้านหนึ่งถ้วนไม่ต้อง 50,000 กูขอประหยัดไป 50,000 ก่อน แล้วก็ edit โบนัสให้เขานิดนึงแล้วกัน ลงสนาม25นัด เอาไปแค่2.5 ล้านอีหนู 2.5 ล้านพอ ถ้าเราจะสมเหตุผลกว่านั้นเนี่ยเอาเป็นค่าเหนื่อยเราไม่ยุ่งแล้วกันแต่ว่าโบนัสต่างๆเราขอปรับเปลี่ยนหน่อยนะ จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ตามที่ลูกค้าของหนูต้องการหรอกนะคะแต่ว่าเขาอยากจะมาร่วมงานกับคุณมากเห็นเขาว่าคุณเนี่ย ตอนเป็นนักเตะได้เก่งมากเลยมันก็ระดับหนึ่งแล้วนะหนูเอาละขอต้อนรับนะเตโอสู่เรอัลมาดริดอ้าวกลับมาสู่ซานติอาโกเบอร์นาเบลอีกครั้งครับผมสำหรับ theo herhandez นะนี่กูตัวบอกเฮ้ยเป็นไงน้องไม่เจอกันตั้งนานเฮ้ยโค้ชผมคิดถึงจังเลยครับ อุ้ยนี่มันสมและฉายาเจ้าพ่อลมกรดนะเนี่ยไวเป็นบ้าเลยไอ้หมอเนี่ยเหรอ ใช่แล้วเมื่อกี้ฮาแลนด์นะไอ้หมอเนี่ยเหรอที่เคยอยู่มาก่อนใช่ สวัสดีนี่เพื่อนใหม่ยังไงล่ะสวัสดีฉันชื่อฮาแลนด์นะ ใส่เบอร์2แล้วครับแต่ว่าผมว่าเบอร์3น่าจะเหมาะกับเตโอมากกว่านะนี่ครับผมแบ็กซ้ายตัวใหม่หน้าเก่าของเราครับผม theo herhandez วู้ แน่นอนครับผมเราจัดเด็กเก่าเรอัลมาดริดไปแล้ว1คนเพราะฉะนั้นเราก็จะจัดเด็กเก่าเรอัลมาดริดเหมือนกันตามเหมือนเดิมเลยครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับการขอเข้ามาเยอะมากอัชราฟ hakimi จากปารีสแซงต์แชร์แมงครับผมนี่ก็เป็นอดีตเด็กเก่าของเรอัลมาดริดซึ่งผมต้องบอกเลยนะว่าตอนสมัยที่เขาอยู่เรอัลมาดริดเนี่ยไม่ได้เล่นแย่เลยครับไม่ได้เล่นแย่เลยสักกะตีดเดียวนะผมยังงงเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องย้ายทีมออกไปนะฮะนี่คือแบ็คขวาเจ้าของฉายาเจ้าพ่อลมกรดอีกคนนึงเลยครับผมคิดดูแล้วกันว่าถ้าเราซื้อสำเร็จนะขวา hakimi ซ้ายเตโอถ้าทุกวันนี้2คนนี้แม่งยังไม่ย้ายออกจากเรอัลมาดริดนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันในซีรีส์เกมนี้กันเนี่ยแหละครับผมเอาละผมจะซื้อทางด้านของ hakimi มาสู่ทีมแล้วครับผมซึ่งต้องบอกว่ามูลค่าของเขาตกลงจากภาคที่แล้วนะผมตอนนี้เหลืออยู่53ล้านจำได้ว่าจากภาค22เนี่ยโอ้โห hakimi แพงมากครับผมประมาณสักเกือบ100 ล้านเลยนะฮะเอาละเดี๋ยวเราจะมาทำการแลกเปลี่ยนนักเตะกันดีกว่าครับผมตอนนี้ you มีแบ็คเยอะเกินไปแล้วครับผมนี่ you มีแบ็คเยอะเกินไป you มีเตโอนะฮะเข้ามาใหม่ you มีฟลานเมนดี้ ยูมีอัลวาโร โอดริโอโซล่าแล้วก็มีทางด้านของราฟาเอล โอราดอร์นะฮะ คือจริงๆ ต้องบอกว่าเซนเตอร์แบ็กเรามีทางด้านของดาวิดอาราบาตรงนี้ก็เล่นแบ็กซ้ายได้ เพราะฉะนั้นผมจะให้เมนดี้เนี่ยได้ไปเป็นโอกาสหาตัวจริงที่อื่นนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ได้เตโอมาเนี่ยเขาน่าจะไม่ได้ลงสนามเยอะมากหรอกครับผม เดี๋ยวจะไม่พอใจ เพราะระดับเฟอร์รานเมนดี้เนี่ยจริงๆเป็นตัวจริงทีมอื่นได้เลยนะครับผม มา ผมจะเอาเฟอร์รานเมนดี้มาเป็นหนึ่งในข้อเสนอในการที่จะแลกเปลี่ยนกับทางด้านของอัลคราฟ hakimi นะฮะ จากนั้นเราจะเพิ่มเงินให้อีกสักประมาณ hakimi นี่เขาบอกว่าประมาณ เดี๋ยวก่อนนะ50 38ใช่ไหม8ประมาณอีก28ล้านแล้วกัน อ่ะ เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ66ล้านพอดี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน280ล้านโอ้เชี่ยเกือบไปแล้วกู เอาเป็นเพิ่มเงินให้อีก25ล้านแล้วกัน ลองดู เราพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนนักเตะระหว่าง hakimi กับเมนดี้ให้เงินอีก25ล้านด้วยนะ คุณสนใจหรือเปล่าล่ะ ชัวร์น่าสนใจอยู่แล้วแลกเมนดี้เราเองก็อยากได้นะ แต่ว่าเงินน่ะขอเป็น29ล้านแทนได้ไหมล่ะ มามันเล่นลิ้นแล้วครับผม โอเค งั้นแปลว่ามันอยากได้ประมาณสัก ประมาณนี้แหละ เอา27แล้วกัน ผมลองเล่นลิ้นกับมันคืนก่อน 29ล้านน่าจะเยอะไปแต่27ล้านเราไหวอยู่อ่ะ คุณโอเคหรือเปล่าล่ะฮะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอเพิ่มอีก600,000หนึ่งก็แล้วกันนะ เป็น27ล้าน6แสนได้ไหม จัดไปเลยครับ เรียบร้อยวู้นั่นเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมมากเลย เรามีความสุขทั้งสองฝ่ายนะ เชิญคุยกันได้เลย ขอบคุณนะครับผม ฝากสวัสดีประธานเป้ด้วยนะฮะ เอาละครับผม ฉันรู้สึกดีใจมากเลยนะ ที่นายได้กลับมาที่นี่อีกครั้งอ่ะ hakimi เชิญนั่งลงก่อนสิ โอเค เรามาต่อกันที่ค่าเหนื่อยนะคะ โอ้โห รับอยู่กับปารีส 90,000 ผมให้เท่ากันดีกว่า ผมให้เท่าๆกับทางด้านของเตโอเลยครับ 110,000นะ แล้วก็โบนัสกินปากผมให้ล้านหนึ่ง ลองดูว่าเขาจะเรียกร้องอะไรเพิ่มหรือเปล่านะฮะ เราเตรียมค่าเหนื่อยให้ hakimi อยู่ที่ 110,000 ยูโรต่อสัปดาห์ และโบนัสกินปากอีก 1 ล้านเลยนะ ทางเดียวที่ลูกค้าหนูจะมานะคะ ก็คือต้องได้ 115,000 ยูโร โอ้โห ขอเยอะขึ้นมานิดนึงด้วย โบนัสกินปากเนี่ยขอล้านสองค่ะ แล้วก็ถ้าลงสนาม 25 นัด ขอ3ล้าน2นะคะ ค่าเหนื่อยเนี่ย ขอตินิดนึงแล้วกันนะ เอาไป100,000ถ้วนนะ เท่าคนอื่นเขา ส่วน signing bonus ล้านสองเนี่ยฉันไม่ติดหรอก เอาไปก็ได้ แล้วก็โบนัสเนี่ยลงสนาม 25 นัดเนี่ยช่วยเอาไปเลขถ้วนหน่อยแล้วกันนะ 3 ล้านแล้วกัน อย่าทำเป็น3ล้าน2เลย เอาละนี่คือข้อเสนอสุดท้ายของเรา รับไม่รับแล้วครับผม รับไหมพูดได้คำเดียวว่าไม่รับค่ะ <laughs> อีดอก เขาโอ้เดี๋ยวนะ ลงสนาม 20 นัดได้3ล้าน2เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมึงไม่ลดอะไรให้กูเลยนะ เดี๋ยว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 เอ้ย คุยกันไม่รู้เรื่อง เอานี่ แล้วก็อ่ะ ถ้างั้นฉันไม่ยุ่งกับโบนัส แต่ว่าลดค่าเหนื่อยเหลือ100,000ได้ไหมนั่นมันสูงเกินไปสำหรับพวกเรา อย่าต่อเลยเธอ โหไม่ยอมว่ะไม่ยอมไม่ยอมโทษทีแต่ว่าทางเดียวที่ลูกค้าของหนูจะมาอยู่ได้เนี่ยเขาจะต้องได้ 115,000 ค่ะ แปลว่าเลขนี้คือเลขที่มันแบบว่าต้องได้แน่ๆแล้วนะมันไม่ยอมนะ ได้แต่ว่าฉันไม่ยอม <laughs> ขออีกทีหนึ่งแล้วกัน 110,000แต่อย่างอื่นเธอเอาไปเลย โทษทีนี่คือข้อเสนอสุดท้ายจริงๆแล้วไม่งั้นก็ล้มโต๊ะแม่งเลยแล้วกัน ไม่ได้จริงๆค่ะนั่นก็ข้อเสนอสุดท้ายของเราแล้วเหมือนกัน โอเคแปลว่านี่น่าจะสุดๆแล้วครับเอาละอย่าไปยืดเยื้อเลยมันแค่ไม่กี่บาทมันแค่ไม่กี่เท่าไหร่เองครับผมตอบตกลงไป โอเคเอาจริงๆนั่นก็ยังมากเกินกว่าที่เราวางแผนไว้กับ hakimi นะแต่ว่าแฟนๆของเราอยากจะเห็นเขากลับมาเหลือเกินเพราะฉะนั้นตกลงก็ตกลงสิอ่ะ ยินดีต้อนรับกลับมานะอันครับ อาฮา hakimi นะครับผมเฮ้ยได้ข่าวว่าจะมีเด็กเก่ากลับมาอีกครั้งอ้าวเฮ้ย hakimi เด็กน้อยของฉันโอ้โตขึ้นเยอะมากเลยเนี่ยโค้ชกำลังมาโค้ชกำลังมาโอ้ เดี๋ยวฉันขอไปรับสายข้างล่างนี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะรีบมาหาเลยรอก่อนแล้วกันได้ครับโค้ช โอ้ ไอเตโอว่าเร็วแล้วนะไอหมอนี่ก็ไม่แพ้กันเลยทีมของเราเนี่ยถ้าเราเล่นฟุตบอลไม่รอดเนี่ยฉันว่าไปวิ่งเปรี้ยวก็น่าจะได้อยู่นะเนี่ยโอ้โห แบ็คขวาตัวใหม่ของเราครับผมอันคราฟ hakimi วู้ฮู้ โอเคครับผมและนี่ก็คือ 2 นักเตะใหม่ของเราใน part นี้ครับผมก็เสริมแบ็คซ้ายขวามาเป็นที่เรียบร้อยครับผมเตโอเนี่ยยูจะจับมาให้ใส่เป็นเบอร์ 3 แทนนะผมรู้สึกจะเป็นเบอร์เก่าเขาตอนที่อยู่เรอัลมาดริดครั้งแรกเลยครับผมส่วนทางด้านของอาร์คราฟ hakimi เนี่ยยูก็จะจัดให้เป็นเบอร์ 2 เลยนะครับผมเบอร์ของแบ็คขวานะครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะถูกใจกันนะครับผมกับแบ็คซ้ายขวาซึ่งจริงๆผมว่าถูกใจแหละเพราะผมอ่านคอมเมนต์ทุก part นะครับผมนี่คือ 2 กองหลังที่คุณผู้ชมขอมาเยอะที่สุดนะครับผมถ้าถูกใจไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกดนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเว้ย โอเคครับผมและการแข่งขันใน part นี้นะครับผมนั่นคือศึกฟุตบอลยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับผมเป็นการเจอกันของแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแชมป์ยูโรปาลีกครับผมซึ่งในที่นี้ก็คือเรอัลมาดริดนะครับผมและไอทรัสแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมว้าวน่าสนใจไหมล่ะครับผมและนี่คือเศษรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมในวันนี้นะครับผมทางด้านเรอัลมาดริดนะครับผมเริ่มที่จะกลายเป็น Galácticos เต็มๆขึ้นมาแล้วนะครับผม <laughs> มาในแผน 4-3 False 9 เหมือนเดิมผู้รักษาประตูติโอกุตตัวนะครับผมเซนเตอร์แบ็กรูดิเกอร์กับทางด้านของเอแดนมิลิเตานะครับผมแบ็กซ้ายของใหม่เลยครับผม theo herhandez แบ็กขวาของใหม่เช่นกันนะอัตคราฟ hakimi วันนี้กองกลางตัวรับเราใช้เป็นจูชเบลลิงแฮมนะครับผมและ 2 กองกลางนะผมมาตินโอเดกากัปตันทีมยืนคู่กับเฟเดริโกบาลเบเด้นะผมนี่คือ 3 ประสานตรงกลางที่หลายๆคนอยากเห็นใช่ไหมฮะมาลองดูว่าจูชเล่นกลางรับจะเป็นยังไงแต่ดูจากตรงนี้เล่นได้นะครับส่วน3ประสานนะผมเนย์มาร์จูเนียร์ฮาแลนด์และวินิซิอุสจูเนียร์ครับผมนี่คือชุดที่ผมบอกเลยว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วจริงๆไม่ต้องเสริมใครแม่งก็เทพมากแล้วครับผมส่วนด้านของไอทรัสแฟรงก์เฟิร์ตมาในแผน 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูเป็นเควินแทรปนะครับผมเซนเตอร์แบ็ก3ตัวตูต้าเอนดิก้าและกัปตันทีมทางด้านของฮาเซเบะนะครับผมกองกลางมาริโอเกสเซ่กับทางด้านของซาววิงแบ็กฝั่งซ้ายแม็กซ์ครับผมฝั่งขวามาแตงนะครับผมและ3ประสานโคโลมูอานี่บอเร่และศูนย์หน้าเป็นทางด้านของน่าจะมิเคลอันโตนิโอนะครับผมใคร จะคว้าแชมป์นี้ไปได้ครองได้ก่อนกันนะครับผม รับชมเกมกันได้เลยครับผม
We are ready to go just about.
สวัสดีครับคุณผู้ ชมวันนี้เรามาอยู่กันในศึกยู
Millions of viewers from all around the world are tuning in for the Super Cup decider.
ฟ่าซูเปอร์คัพที่สนาม สเตเดียมโอลิมปิกนะครับผมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรอัลมาดริด
My name is Derek Ray here in the commentary position.
นะครับผมจะเจอกับแชมป์ยูโรปาลีก ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมวัน
I'm joined by Stuart Robson, and with the atmosphere building to fever pitch, we're inching ever closer to kick-off time.
นี้คุณอยู่กับเรกเรสโจรับ สั้นและ ภาษาไทยคำบรรยายโดย G4U ครับผม ทั้งสองทีมจะ มาชิงชัยกันเพื่อถ้วยใบนี้เลยนะครับ
It's Real Madrid facing
ผม
Eintracht Frankfurt.
ใครจะเป็นเจ้า
Well, Derek, this will be interesting.
แห่งยุโรปตัว จริงกันนะครับผม
Two of the best teams in Europe come head-to-head here.
แล้ววันนี้จะเป็นนัดเดบิ วต์ของ
I think we should be in for a real treat tonight.
theo herhandez แล้ว ก็อัคราฟ ฮาคิมีด้วยนะครับผม
Let's hope it's a good game.
Galácticos เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามากๆแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วดู Brazilian connection นะสามประสานโคตรน่ากลัวครับผมทางด้านของฮาแลนด์วินิซิอุสแล้วก็เนย์มาร์จูเนียร์นะครับผมส่วนพลพรรคคนอื่นๆของขุนพลเรอัลมาดริดเนี่ยต้องบอกว่าโหดทั้งนั้นเลยครับผมใน11ตัวจริงนะวันนี้ต้องมาดูกันนะผมว่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยจะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือเปล่านะผมในเมื่อพวกเขาก็สร้างเซอร์ไพรส์อยู่แล้วผมในการเป็นแชมป์ยูโรปาลีกมาได้นะผมในฤดูกาลที่แล้วนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวผู้เล่นเขาก็ดีๆหลายคนนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถบี้นะครับผมหรือว่าบทขยี้ทางด้านของ Galácticos ได้หรือเปล่านะผมเพื่อถ้วยใบนี้นะครับ
We are ready to go just about.
ฮาแลนด์เคลียร์ก่อนนะครับผมโอเด
Millions of viewers from all around the world are tuning in for the Super Cup decider.
กาดเปิด บอลมาลูกนี้มาถึง ใน สัมผัสครั้งแรกของอัคราฟ
My name is Derek Ray here in the commentary position.
hakimi นะครับผม ในสีเสื้อ เรอัลมาดริด วินิซิอุสคืนออกมาโอ้
I'm joined by Stuart Robson, and with the atmosphere building to fever pitch.
โหหลุดเลยครับผม hakimi จุดเด่นคือ ความไวอยู่แล้วนะผมเจ้าพ่อลมกรด 1-0 เลยครับผมสุดยอดครับผมนี่แหละเดบิวต์ที่แท้จริงมันต้องแบบนี้ฮะเตโอบอกว่าทำแบบนี้กูก็มองเลยสิไอ้เปรต <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะทีมเวิร์กนะผมจะทำให้เราไปถึงจุดสูงสุดครับผมความพรสวรรค์จะทำให้คุณโดดเด่นแต่ตอนนี้ hakimi โดดเด่นแล้วครับผมเอ้ยเควินแทรปเซ็งเลยครับผมยังไม่ทันได้ เซฟเลยครับผม
Well, as you can see, this is absolutely brilliant.
หลุดมาแล้วดูการยิงซะก่อนครับ ผมยิงไซ
He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal.
ก้อยนะฮะ โอ้โหยิง เฉือนหลังเท้า โคตรสวยอะดูบอลโค้งดูสุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมนี่หรือแบ็คขวาไม่บอกคุณนึกว่าปีกครับผมโคตรเก่งนะอาคราฟ
Brilliant from him.
hakimi นี่เขาบอกว่าย้ายมามันต้องเปรี้ยงแบบนี้ครับผมเกมแรกนัดแรกแม่งจัดไป1ประตูเลยครับผมสุดยอด เอาเหมาหมัดโดนชนไปอีกครับผมโดยฮาแลนด์นะฮะวินิซุสเบิ้ลกลับมาที่เออร์ลิงบ
This looks threatening.
ราวน์ฮาแลนด์
A matter of keeping it
ตั้งป้อมซัดลูกนี้ตีมือเควินแทรปเข้าไปอีกครับผมโอ้โห
Great goals. Will it
6 นาทีนะครับผมเรอัลมาดริดขยับห่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปแล้วเป็น2-0นะครับผมรอบนี้เป็นทางด้านของเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะฮะ ดูภาพช้าครับผม ไม่มีให้ดูแล้วจริงๆจังหวะแรกเป็นฮาแลนด์ไปชนมาได้ก่อนด้วยนะครับผม
Tidy finish.
ทำให้บอลเนี่ย
He looked really assured there.
กระชอกมาหาบาเบเด้ครับผมก่อนจะให้วินิซิอุส
Can they trouble the opposition this time?
ทางซ้ายแม็กซ์นะครับ ผม มาริโอเกเซ่ ให้มาบอเร่คือกับมาโคโลโมนี่เล่นชิงกับเกเซ่โคโลมัวนี่โอ้โหดีไงครับผม
Timely intervention.
hakimi อีกแล้วครับผมจังหวะชนโคตรเด็ด
Throw in.
มา hakimi วินิซิอุสจูเนียร์บาเบเด้ มาฮาแลนด์
Neymar.
เนมาจูเนียร์เนมาเลือกที่จะไปเองครับผมเนมาเลี้ยงมาหักกลับมามาเตโอเดกาคืนมาวินิซิอุสยิงชนเสาฮาแลนด์ซ้ำเรียบร้อยครับผมโอเคเป็นแทร็ปบอกกูร้องไห้ดีกว่าไอ้เปรตเอ้ย นอกจากว่ามันจะเก่งกว่าแล้วดวงมันยังดีกว่าด้วยฮะแล้วลูกนี้เป็นลูกที่2ของฮาแลนด์ในเกมนี้มีลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับผมโอ้โหทุกนัดที่เล่นนี่มันจะเป็นแฮตทริกเลยแต่วันนี้ฮาแลนด์นี่ขนาดมันได้เล่นตำแหน่งถนัดเต็มๆนะครับผมนี่โดนเล่นหน้า
Well, just take another look at this because he reacts so well.
ต่ำนะดูดิ ไม่ได้ห่วยลงเลยโคตร เก่งครับผมโอ้โหลูกนี้วินิซิอุสก็ยิงแม่นเกินนะ
He then keeps his composure. Good finish.
ยิงไปอัดเสาเต็มๆเลยครับผมแต่ว่านี่แหละครับผมด้วยความเป็นจอมันบูนะบอลเด้งกลับมาหาทางด้านของฮาแลนด์ที่ยืนอยู่นั้นแบบไม่รู้อิโนอิเน่ซ้ำเข้าไปครับผม 3-0 นี่ฮะ มาบ้างฮะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตโคโลมัวนี่ อันโตนิโอว่ะพูดผิดนี่อันนี้โคโลมัวนี่ บอลเอ้ยบอลยังกลับไปหามันได้อีกครับผมอันโตนิโอให้มาที่บอเร่และตีไข่แตกได้แล้วครับผม อู้นี่เป็นการเสียประตูแรกในซีรีส์นี้เลยนะฮะของเรอัลมาดริดแล้วก็ยูมะคุงนะครับผม นี่โอ้โหมึงตะเบะทหารด้วยได้มึงไปเลยผลัดที่เท่าไหร่ก็ไป <laughs> เอาละครับผมแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผม ได้โอกาสที่
Well, it's a very simple finish in the end, but his movement was really good.
จะ เขาเรียกว่ามีหือวี รือขึ้นมาแล้วนะหลังจากที่โอ้โหเมา
He has found himself a bit of space in the box when it mattered most.
หมัดนะฮะ โดนเรอัลมาดริดยิงอัด เอาอัดเอาอัดเอาครับผมไม่ได้ประตูตีไข่แตกจากทางด้านของบอเร่นะฮะอันนี้จริงๆจะบอกความผิดพลาดก็ไม่ใช่คือบอลมันดันกระชอกนะฮะเข้าไปในจุดที่ผู้เล่นเรอัลมาดริดไม่ได้อยู่นะฮะ มาอีกแล้วครับผมอันโตนิโออ้าวเสียบอลนะครับผมมิลิเตาแก้วมาก่อนจูชเบลลิงแฮมวันนี้เงียบเลยครับผม
Hakimi.
ว่าเขาเล่นได้แต่ว่า
Now Haaland.
กลางรับไม่น่าใช่เบลลิงแฮมแต่ว่าอุ้ยลูกนี้สวยครับผม
Vinicius Junior.
หาแรกมาวินิซุสมองด้านในตบบอลแรงมาถึงเนมาเรียบร้อยครับผม โอ้โหเพิ่งจะได้ประตูตีไข่แตกมาครับสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตเจอเรอัลมาดริดยิงขยับห่างอีกครับผมเป็น4-1จากเนมาร์จูเนียร์ครับผม oh my god นะ โอ้โหแล้วดูท่าเต้นซะก่อนนะผมเตโอบอก สอนเต้นมาสิพี่ชาย โอ้โหวินิซิอุสอีกแล้วอ่ะ
Well, here it is again, and the keeper's lost his concentration here.
นี่ฮะโอ้ โหดูความไวของวินิซิอุสฮะ ไวมากแล้วดู ตบกลับมาพอดิบพอดีเป๊ะๆครับผมถึงจุดที่เนม่าก็วิ่งมาพอดีด้วยนะฮะเนี่ยจุดพอดีเลยครับผมแทร็ปนี่กันไม่ทันนะครับผมโอ้โหเนม่าในวัย30ยังคงเจ๋งเหมือนเดิมครับผม
Totally in the wrong position. He'll be disappointed with that.
Say, an incredible first half performance.
ปั๊มดีครับนะช้าก็โดนปั๊มมา
That scoreline tells you all you need to know.
วินิซิอุสจูเนียร์ วินิซิอุสจะโอ้ยจะ rainbow flick มันไม่ได้ครับผม โอเดกาด
Options aplenty.
กระดกลูกเก่งมาที่ เนมากดและเรียบร้อยครับผม5 ประตูต่อ
Oh, nice to chase. And a goal it is. But offside is the verdict.
ภาพแบบนี้ ออฟ ไซด์ครับผมล้ำหน้าโอ้เดี๋ยว
Well, it's a good finish, but it was just offside.
ต้องดูภาพช้านะผมนึกว่าไม่ล้ำ นะนั่นน่ะ
Great decision by the assistant.
แล้ววอลเล่ยังสวยเลยครับทางด้านของเนมาเนี่ยดูดิไม่พอใจเลยครับผม ภาพช้าก่อนนะเบิร์มาที่โอเดกาดกระดกลูกนี้ อุ้ยล้ำนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นเลยครับผมยืนเลยลายไปนิดนึงนะเซ็งเลยฮะเนมา
A chance then for the respective managers to address their charges.
แล้วผู้สิงห์ก็เป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปก่อนเลยครับผมที่สเตเดียมโอลิมปิกนะครับ
It is half-time here.
ผม ทางด้านเรอัลมาดริดก็นำไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมอยู่ 4-1 ในศึกฟุตบอลยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับผมว่าจะเป็นยังไงฮาแลนด์จะทำแฮตทริกได้หรือเปล่า แฟรงก์เฟิร์ตมาก่อนนะแม็กซ์ให้มาที่อันโตนิโอ
Antonio.
ฝากก่อนนะผม
Djibril So.
ชิบิโซ ทางด้านของ แม็กซ์ให้กลับมาที่เกอร์เซ่แทงมาสวยครับผมได้ยิงโอ้โห
Philip Max here. Götze. Vigorous defending.
ติดอยู่ครับผมโอ้โหติดรูดิเกอร์สวยเลย ฮะแล้วเป็นเกมสวน
And problem solved for now.
กลับของเรอัลมาดริดอีกแล้วครับผมฮาแลนด์
Working at pace.
เล่นกับเนย์มาร์นะครับผมฮาแลนด์แทงลูกนี้เนย์มาร์ไวกว่าไปแล้วครับผม
Problems for the defenders.
หลุดมาลูกนี้ให้มาถึงฮาแลนด์โอ้โหสุดยอดครับผมต้องบอกว่าเนย์มาร์ใจดีมากๆครับผม
And the alarm bell.
จังหวะนี้ผมบอกเลยว่าระดับความสามารถของเนย์มาร์นะครับผมยิงผ่านประตูแบบง่ายๆก็ทำได้ครับแต่ว่าเนย์มาร์เลือกที่จะปั้น น้องนะครับผม
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
เนี่ยเพราะเห็นว่าน้อง จะแฮตทริกอยู่แล้วฮะ ดูครับผม
It's so hard to defend against,
โอ้โห ให้มา เนี่ยฮาแลนด์อยู่ในตำแหน่ง
and Haaland made the finish look easy,
ทุกๆอย่างที่มันยิงง่ายกว่าแล้วก็จะได้แฮตทริกอ
as he so often does.
ยู่แล้วครับผมดู
It's a lovely goal.
ซัดลูกนี้เข้าไปง่ายๆเลยครับผมแฮตทริกของเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์อย่างต่อเนื่องเลยนะฮะเนี่ย แฮตทริกแล้วก็เปลี่ยนครับผมจะได้ไม่เสี่ยงเจ็บเอาคนนี้ฮะคนที่ต้องการจะเรียกฟอร์มนะครับผมเอเดนอาซานี่กูปั้นทุกนัดเลยเนี่ย ไปไหมอุ้ย
So,
แก้ไม่ทันโซแทงมา หลุดมาเลยครับผมอันโตนิโอ
on the ball, Michail Antonio.
ยิงลูกนี้ติดเซฟ ตอนนั้นตีโบกุตัวสบายๆครับผม
Not out of the woods yet.
โอเคดักสวยครับผมบอลมาที่เนมาตอนนี้เนมามาเป็น หน้าต่ำแล้วนะผม
Oh, a lovely ball.
ให้ลูกนี้เบาไปหน่อยนะแต่ว่าโอ้โหไทยมาสวยครับผมเอเดน อัพ
Now here's Eden Hazard.
โอ้จับบอลแม่งโคตรลั่นเลยจะปั้นขึ้นไหมวะเนี่ยเอเดนอาซาเนี่ยถามจริง
Not too fussy in clearing his lines.
เปิดมาลูกนี้เรอัลมาดริดก็ยังดักเอาไว้ได้นะครับผมให้บอลกลับมาที่เนม่าจูเนียร์เนม่าฝากมามาร์ตินโอเดกาด เลี้ยง บอลขึ้นมาด้านในมีช่องเอเดนอัพ
Oh, he looks threatening. No way through.
ช้าครับมันช้าไปเยอะเลยอาซาเนี่ยเอาแต่ว่าแฟรงก์เฟิร์ตก็ยังเคลียร์บอลออกมาไม่ดีครับผมบอลกลับมาโอเดกาดฝากมาเอเดนอาซาคืนมาที่เน
5 minutes to go. Neymar,
มาแตะเข้า
can he finish this?
ขวาจะยิงไม่ได้ครับผมวินิซิอุสให้มาเอาล็อกโอ้
And with that, they've thwarted the opportunity.
ย หลอกประตูเควินแทร็ปไปได้แล้วแต่ไปไม่ ผ่าน
And both hands and full time,
เกมแล้วผู้สิงห์ก็เป่าจบแข่งขันไปเป็น
most satisfying, a victory in the curtain raiser to the season.
ที่เรียบร้อย นะครับผมทาง ด้านเรอัลมาดริดวันนี้ก็สามารถเอาชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป ได้
Well, it's certainly a good way to start the season.
สุดมัน ครับผม
That's just what they wanted.
5-1 ครับ ผม 3 ประตูของแฮตทริกฮา
They played really well today, and it's always great to keep winning trophies.
แลนด์นะครับผม อีก2 ลูกจากเนย์มาร์จูเนียร์และก็ hakimi ฮะส่วนแฟรงก์เฟิร์ตได้ประตูตีไข่แตกมาจากทางด้านของ โกคันโป เร่หรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้นะแต่สุดท้ายก็ต้าน
First piece of silverware,
ไม่อยู่นะครับผม
and that is never to be sniffed at as the players
นี่ครับผมความสำเร็จแรกของ Galácticos นะแต่จริงๆอย่างที่บอกว่าถ้วยนี้
applaud the fans
จริงๆมันเป็นเหมือนถ้
who've been backing them today.
วยรอง ทีมครับผมส่วนใหญ่เขาก็จะไม่
Well, it's great preparation for the season, Derek, and this is always a nice moment, going up to lift any trophy.
ค่อยจริงจังกันมากหรอกนะถ้วยเนี้ย จริงๆต้องบอกว่า Galácticos ของผมเนี่ย
Great for those fans as well.
ยังไม่สมบูรณ์ด้วยซ้ำนะผมนี่ เพิ่ง part ที่
Now for the trophy lift.
3 เองนะฮะได้นักเตะมาประมาณแค่4คนเองยังไม่สมบูรณ์ครับผมยังมีให้ติดตามต่ออีกเยอะนะฮะแต่ว่านี่คือความสำเร็จ แรกครับและ
And with friends and family in attendance, you've always got to really savour these moments when they come around, Stuart.
นี่กับนาทีคนใหม่ฮะ มาตินโอเดกาด กัปตันที่อาร์เซนอลย้าย กลับมาเรอัลมาดริดเราก็ให้สวมปลอกแขนกัปตัน เลยนะครับผมชอบไม่ชอบไง
Well, they've got to enjoy this, Derek, and then get ready for a tough season ahead.
ก็ลองคอมเมนต์กันดู นะฮะ แต่ผมว่าโอเดกาดก็เล่นได้ดีนะ ครับผมวันนี้มีโอกาสจะ
They won't be celebrating too much tonight.
ทำแฮตทริกแอสซิสต์ด้วยนะแต่ว่าแค่
Absolutely, Stuart.
ลูกมันดันล้ำหน้าเท่านั้นเอง
They all know the Show must go on after this.
นี่ ครับผม เราต้องมาดูกันต่อไปนะฮะว่าหลังจากนี้มันใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วทางด้าน ของ real madrid จะมีการเสริม
And now the players posing for the images that will be sent around the world.
ใครเข้ามาในทีม เพิ่มอีกนะ ครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่า
Well, these are great moments, aren't they?
ไม่ธรรมดา แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่านี่คือ ทีมจักรวาล
Certainly ones to cherish, and they'll want more of this come the end of the season.
เลยนะครับผมคุณผู้ ชม เรา มีเงินถุงเงินถังอยู่แล้วเราจะซื้อแต่นักเตะที่มันเป็นชั้นนำของโลกเข้ามาอยู่ในทีมรวมกันเป็น Galácticos ครับผม นี่ครับผมโอ้โหแล้วเป็นฮาแลนด์นะครับผมเป็นคนนำถ้วยกลับมาที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลนะครับผมเปิดมาถึงต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของเขานี่ยังคงร้อนแรงเหลือเกินจริงๆครับผมกับการยิงแฮตทริกในนัดชิงของศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับผมก็เลยส่งผลให้เขากลายเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้ไปเลยนะครับผมจะเรียกทัวร์นาเมนต์ก็ไม่ได้เรียกแมตช์ดีกว่านะเพราะว่าแม่งเล่นกันแมตช์เดียวผีเปรตแต่คนที่เราต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มนี่สุดตีนมากๆเลยครับผมคือคนนี้ฮะอัคราฟ hakimi นะคือต้องบอกว่าแบ็กซ้ายขวาที่ได้มาใหม่ฮะไม่ว่าจะเป็นเตโอหรือ hakimi อ่ะโชว์ฟอร์มได้ดีมากแต่ต้องบอกว่า hakimi นี่คือมันดีเกินคาดครับประตูแรกเนี่ยยิงได้ตั้งแต่นัดแรกเลยนะผมสำหรับทางด้านของอัคราฟ hakimi และที่สำคัญคือเขาเป็นแบ็กขวาด้วยนะครับผมเติงขึ้นไปยิงลูกแรกใส่เควินแทรปได้อย่างสวยงามครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อมาครับผมสำหรับทางด้านของ hakimi นะฮะโอเคครับผมคุณผู้ชมสำหรับ part นี้เนี่ยก็จะเป็น part สุดท้ายสำหรับ pre-season แล้วนะครับผมนัดต่อไปเนี่ยลาลิก้าของสเปนก็จะเปิดขึ้นแล้วนะครับผมแต่ตลาดซื้อขายยังคงมีอยู่นะครับแล้วผมรู้ว่าคุณผู้ชมกำลังรออยู่นะไงก็มาลุ้นกันดูแล้วกันนะผมว่า part ต่อไปเนี่ยผมจะซื้อใครนะผมอย่าลืมนะครับผมแนะนำนักเตะกันมาได้เลยคอมเมนต์กันมาเลยนะผมและอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะว่าทำไมถึงอยากให้ผมซื้อนักเตะคนนั้นผมบอกแล้วว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับ part นี้ผมขอหยุดเอาไว้ที่ตรงนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์และถ้าชอบมากๆอย่าลืมกด Subscribe ช่อง G4U เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม